สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาทำไพ่ pick a card กันตามคำแนะนำของFC ในช่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะอาจารย์แจ้งนิดนึงว่าเดือนนี้อาจารย์อาจจะทำคลิปน้อยนะเพราะอาจารย์ลงมาทำสวนนะคะเดี๋ยวเดือนธันวาคมก็จะกลับกรุงเทพแล้วก็จะเร่ง speed ไปทำคลิปพยากรณ์เหมือนเดิมนะคะขอเวลาเดือนหนึ่งทำสวนนะคะก็พอจะแบ่งเวลามาทำคลิปให้ได้บ้างนะคะ โอเคค่ะวันนี้เราก็จะทำคลิปตามคำเรียกร้องของ FC ในช่องบอกว่าทำคลิป หัวข้อนี้ให้หน่อยนะคะซึ่งหัวข้อนี้เรามีว่า คนที่บล็อกไปนะคะคนที่บล็อกไป เขา บล็อกเราเพราะอะไร นะคะเขาจะติดต่อกลับมาไหมหรือว่า ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเราจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3ชุดนะคะชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3นะคะหัวข้อ topic นะคะคนที่เพิ่งบล็อกไป เขา บล็อกเพราะอะไรหายเงียบไปเนี่ยนะคะแล้วจะติดต่อกลับมาไหมความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรโอเคค่ะหัวข้อนี้อธิษฐานจิตแล้วเลือกไพ่เลยค่ะ ไพ่ ชุดที่1ท่านผู้ชมที่เลือกชุดที่1ทีมที่1นะคะเรามาดูก่อนว่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ท่านกับเขาเป็นยังไงนะคะอาจารย์จะเปิดไพ่10ใบก่อนเลยแล้วเราก็เพิ่มคำถามไปนะคะ ไพ่ขึ้น1ถ้วย Empress 7ไม้เท้า2ดาบ The World 5เหรียญ เด็กถือเหรียญ10ดาบ10ไม้4ถ้วย สำหรับพื้นดวงของท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่1ที่ไพ่ขึ้นนะคะก็จะขึ้นว่า ตำแหน่งปัญหาเราก็อยู่ที่ไพ่10ดาบ นะคะแล้วก็ขยายด้วยช่องความรักที่เป็นภพปัตตนินะก็คือไพ่2ดาบนะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าปัญหาของท่านเนี่ยนะคะก็คือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับบล็อกกันไปใช่ไหมไม่คุยกัน ขาดการติดต่อนะคะไพ่หมายเลข2ข้อมูลข่าวสารนะคะ อาจารย์อาจจะอธิบายหน้าไพ่ไปด้วยนะคะท่านบางท่านอาจจะอย่าเพิ่งรำคาญนะคะเพราะการพูดของอาจารย์ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครที่กำลังศึกษาไพ่ก็ได้เนาะเพราะอาจารย์เคยเป็นอาจารย์สอนในสมาคมอาจารย์ก็อาจจะติดนิสัยอธิบายไปด้วยนะโอเคค่ะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะความติดเป็นนิสัยนะคะก็คือ2ดาบกับ10ดาบเนี่ยมันคือการชะงักของความสัมพันธ์ขาดการติดต่อสื่อสารนะคะ สาเหตุจริงๆเนี่ยอาจารย์มองไพ่1ถ้วยเนี่ยเป็นประเด็นนะคะตำแหน่งนี้มันคือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะใน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะส่วนตัวเขาเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่า เขามีความสุขกับสิ่งใหม่ๆมีการพูดคุยกับสิ่งใหม่ๆนะคะ The Empress กับคนใหม่นะคะกับผู้หญิงคนใหม่แต่ถ้าคุณเป็นดวงชายคุณมุมกลับนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ย ขึ้นไพ่ Empress ถ้าคุณเป็น ดวงชายใช่ไหม คุณจะบอกว่าคนรักของคุณคุยกับผู้หญิงมันก็ไม่ใช่นะคุณต้องแปลกลับนะว่าเขามีคนใหม่ที่เข้ามาคุยแล้วเหมือนกับ เขาคลิกกันแล้วมีความรู้สึกว่า เขามีความสุขกับการที่จะพูดคุยกับสิ่งใหม่ๆอยากศึกษากับสิ่งใหม่ๆนี่ก็คือเหตุการณ์ของคนของคุณนะคะส่วนตัวคุณสิยังไม่ได้มีความรู้สึกว่า อยากที่จะ ออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าไพ่10ไม้เท้ากับ5เหรียญเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่ มันอยู่ตำแหน่งใจด้วยมันเป็นความรู้สึกที่เราผูกพันกับเขาเรารักเขาเราทุ่มเทกับเขามากมายนะคะต่อให้จะมีใครแบบ4ถ้วยนะมายื่นความรักให้คุณ มาสนใจคุณ นะคุณก็แบบตั้งป้อมไม่อย่าเข้ามาคุณปฏิเสธนะคุณไม่ได้สนใจใครเลยคุณก็นั่งรอคนคนนี้แหละเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะกลับมา รอการติดต่อเขากลับมานะคะคุณยังแบบ มั่นคงกับเขานะคะไพ่เด็กถือเหรียญนะคะหรือคนคนนี้กับคุณก็อาจจะ เป็นรักต่างวัยกันได้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ นี่ก็คือเหตุการณ์ความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาขยายความเพิ่มนะคะ ว่า ตัวเขาเนี่ยเอาตอนนี้เลยเขาคนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่นะ คนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณอยู่เรารู้แหละสาเหตุว่าเขาคุยกับคนใหม่ที่บล็อก แล้วเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ไพ่ขึ้นชามล้าน เหมือนเขาก็รู้สึกเสียใจนะเหมือนอยากกลับมาขอโทษนะ คะชามล้าน 5ถ้วย Hanged Man รู้สึกไม่สบายใจทุกข์ใจนะคะไพ่ Star นะที่แบบเหมือนปล่อยให้คุณแบบเหงาและโดดเดี่ยวแล้วก็ทอดทิ้งคุณไป จบความสัมพันธ์ไปอาจารย์มองตอนนี้สำนึกผิดนะ เหมือนสำนึกผิดเนาะ ยืนคอตกเลยอะ่ะ คิดถึงละอยากที่จะ return กลับมานี่คือความรู้สึกของเขาตอนนี้เลยนะคะเหมือนสำนึกผิดผมผิดไปแล้วฉันผิดไปแล้วจริงๆแล้ว เขาก็อาจจะไปเปรียบเทียบนะคะ ทำไปแล้วนี่ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบได้เท้าสองข้างนะข้างหนึ่งในน้ำข้างหนึ่งอยู่บนบกจะรู้แล้วว่าน้ำหนัก ข้างไหนหนักข้างไหนเบาอะไรดีไม่ดีอ่ะนะเขาต้องรู้แล้วสิ่งที่เขาไป คุยกับสิ่งใหม่ๆมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการที่จะ วางแผนการใช้อนาคตต่อไปข้างหน้าของเขาก็ได้เขานึกว่าดีแต่แล้วเขารู้แล้วว่าก็สู้ คนเก่าน้ำพริกถ้วยเก่าอะไรก็ว่าไปเฮ้ยไม่ได้หรอก Hanged Man กับ Wheel of Fortune คนเก่าดีกว่านะนั่นคือความคิดของเขานะคะ แล้วเขาจะกลับมาจริงๆไหม อาจารย์ถามจากไพ่ให้ทีมที่หนึ่งนะเขาจะกลับมาจริงๆไหม โทษทีค่ะอาจารย์ไม่ได้ดูว่าไพ่ไม่ ได้ปรับกล้องนิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ ลืมมองไปว่าเก็บภาพไม่หมด เขาจะกลับมาจริงไหม เขาจะกลับมาจริงไหมพระสังฆราชขึ้นมา7ถ้วย2เหรียญขออีกใบค่ะ ยังวุ่นวายอยู่เลยเหมือนอยาก กลับมาคุยแต่ละอายใจนะไพ่พระสังฆราชขึ้นมา กลัวคุณแบบต่อว่าต่อขาน เหมือน ไม่สบายใจ กลับมาค่ะอาจารย์มองว่ากลับมาแต่ก็คิดหนักอ่ะ เหมือนกลัวกังวลนะฮะ ละอายใจไพ่คุณธรรมขึ้นมา นะคะคุณจะต่อว่าต่อขานหรือว่ากล่าวอะไรเขาหรือเปล่าเขาคิดเยอะนะคิดเยอะมาก นะคะเหมือนลังเลอยู่แต่แล้วไพ่ขึ้น10ถ้วยกลับมาแน่นอนค่ะนะคะอาจารย์ถามความรู้สึกคุณ คุณให้อภัยเขาไหมคุณพร้อมที่จะให้อภัยแล้วไปต่อกับเขาคนนี้ไหมนะคะ โอเค คุณ พร้อมที่จะไปต่อและให้อภัยเขาไหมไพ่1ดาบ ไพ่7ดาบเหมือนคุณก็หวาดระแวงนะ ว่าเขาอะ กลับมาเนี่ย จริงไหมมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าเลิกจริงหรือเปล่าหรือยังมีอะไรแบบ ซุกซ่อนไว้อีกอะไรคุณเหมือนไม่เชื่อใจอ่ะคุณก็เหมือนแบบ แต่คุณก็ยังรักเขาแต่คุณก็ยังไม่ได้เชื่อใจ 100% เนาะถ้ากลับมาก็ให้โอกาสแหละแต่คุณก็ยังหวาดระแวงว่า เขาจะกลับไปพฤติกรรมเดิมๆอีกไหมโน่นนี่นั่นนะคะโอเคเรามาสรุปความสัมพันธ์ถ้าเขามาแล้ว คุณกับคนคนนี้จะมีความสุขกันไหมเพราะนี่เป็นสิ่งที่คุณหวาดระแวงอยู่คุณก็ให้โอกาสแหละแต่คุณหวาดระแวงนะคะ ค่ะ ขอไพ่สรุปความสัมพันธ์ไพ่ The Magician ค่ะไพ่10เหรียญค่ะ ไพ่ ราชินีดาบค่ะแล้วก็ไพ่ราชาดาบโอเคนี่คะ พลังงานเดียวกันเลยค่ะแสดงว่าพวกคุณกลับมารักกันให้โอกาสกันเริ่มต้นชีวิตใหม่ไพ่10เหรียญเป็นไพ่ Family ที่อบอุ่นเป็นไพ่ความรักที่แบบเข้าอกเข้าใจกันนะสรุปแล้ว พวกคุณกลับมาเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมให้อภัยกันไปต่ออย่างแน่นอนหมายเลข1 The Magician ค่ะก็ขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นค่ะขอย้ำด้วยไพ่ Romance Angel อีกครั้งว่าคุณสองคนจะมีความสุขกันแค่ไหนนางฟ้าช่วยตอบที ทีมที่หนึ่งจะมีความสุขแค่ไหน หวานชื่นแค่ไหนขอนางฟ้าช่วยตอบที นะคะไพ่ codependency you deserve love ขออีกใบเลยนะคะ forgiving ขอเยอะๆหน่อยขออีกใบเลยนะคะvery soon โอเคค่ะไพ่บอกว่า สิ่งที่เรานั่งรอคอยอยู่เนี่ยนะคะ เป้าหมายความรักหรือแปลว่าคนเนี้ยเขากำลังแผงสอนมาหาคุณแผงสอนรักมาหาคุณนะคะ forgiving and learning อาจจะแปลว่าในการเขาเรียกว่าให้อภัยยกโทษนะมาเริ่มต้นมาเรียนรู้กันใหม่ไหมมีอะไรเราก็เหมือนกับคุยกัน นะคะ as you release and heal the past you experience เดี๋ยวนะคะอาจารย์มองไม่ค่อยเห็นนะ experience more love in your present moment อาจจะแปลในความหมายว่ายกโทษ ให้อภัยแล้ว ปล่อยให้สิ่งเก่าๆหรืออดีตอะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดที่ มีต่อกันน่ะอาจจะคนนึงทำผิดใช่ไหมเขาก็บอกว่าลืมอดีตไปซะมาเริ่มต้นกันใหม่นะ present moment อยู่ในช่วงของปัจจุบันกันอนาคต ลืมอดีตเน้นปัจจุบันและอนาคตนะ very soon เร็วๆนี้แหละเขาต้องกลับมารักคุณเหมือนเดิมนะคะ เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไป Clearly decide what you want so that it's come to you now นะคะเพราะฉะนั้น คุณนะคะต้องพร้อมกับ ที่จะเป็นปัจจุบันและอนาคตของกันและกันนะเร็วๆนี้เขาจะกลับมาคุณจะมีความสุขมากๆจากภาพ บอกเลยว่าแน่นอนค่ะโอเคขอให้ทีมที่1มีความสุขนะคะเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่องและกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่2ทีมที่2นะคะ ใน topic ของเรานะคนที่บล็อกไปเนี่ยนะคะเขา จะยังไง บล็อกเพราะอะไรและจะกลับมาไหมนะคะความสัมพันธ์จะยังไงต่อเนาะนี่ก็คือหัวข้อ topic ที่FC ขอมาแล้วก็อาจจะเป็นหัวข้อที่มีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ มีเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะเรามาฟังกันเลยค่ะอาจารย์ขอพื้นดวงคุณเหตุการณ์ความรักของพวกคุณ เป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรนะเราขอไพ่10ใบเลยค่ะ ทีมที่2คุณได้ไพ่7ถ้วยค่ะThe Hangman 4เหรียญ อัศวินเหรียญ2ถ้วย4ไม้เท้า5เหรียญ4ดาบ The Lover 9ถ้วยอันนี้ก็ชัดเจนแหละค่ะว่ามีคนอื่นความรักซ้อนแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ถูกบล็อกไปนะคะไพ่ขยายที่ตำแหน่งคนรักนะคะเป็นไพ่สี่ดาบนะคะอัศวินเหรียญแปลว่าการหยุดชะงักของความสัมพันธ์นะคะอันนี้แปลกนะชุดนี้เหมือนบางครั้งก็ เข้ามาดูกันอยู่นะ บล็อกบางทีก็เปิดบล็อกแล้วก็บล็อกกันอีกอะไรประมาณนั้นนะคะอาจารย์มองนะเหมือนกับเขาก็ คนคนนี้ จริงๆแล้วส่วนลึกเขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ นะคะส่วนลึกของคนนี้ก็ยังไม่ลืมคุณต่อให้เขาจะ คุยกับคนใหม่ก็เหอะนะคะส่วนลึกๆก็ยังไม่ลืมยังมาสอดส่องความเคลื่อนไหวของคุณเป็นบางครั้งแล้วก็บล็อกไปอะไรประมาณนี้นะส่วนตัวของคุณเองนะอาจารย์มองว่าคุณก็ยังรักเขายัง สี่เหรียญสี่ไม้ยังแบบความสัมพันธ์อาจจะคบหากันมานานนะสำหรับทีมที่2นี่นานมากๆก็ได้บางคนหลายปีก็ได้นะมันผูกพันกันมานานนะไพ่สี่ไม้เท้ากับสี่เหรียญคือความผูกพันระยะยาวยิ่งมีเฮแฮงแมนยิ่งยืดเยื้อกันมานานนะคะมันเป็นรักฝังใจเนาะ Two of Cup The Hangman นะคะห้าเหรียญอาจจะผ่านความ ทุกข์ความลำบากกัดก้อนกินเกลือมาด้วยกันก็ได้นะมันผ่านความ เขาเรียกว่าสาหัสของชีวิตมาความลำบากแล้ว ช่วยกันจนประสบความสำเร็จแล้วอยู่ๆเขาอีกคนก็ การกระทำเปลี่ยนไปนะมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ทำให้ความรักมีปัญหาเพราะอีกฝ่ายอาจจะลืมตัว สิ่งยั่วยุสิ่งอะไรสังคมโซเชียลนะอาจารย์มองการพูดคุยอ่ะมันทำให้ มีปัจจัยพวกนี้เข้ามาทำลาย ความรักของพวกคุณสองคนนะที่อาจารย์เห็นอาจารย์มองเป็นประเด็นนั้น นะคะโอเคค่ะเรามาขยายความต่อว่า เราอยากรู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับ ท่านที่เลือกไพ่ชุดที่2ทีมที่2อยู่คนคนนี้ของทีมที่2เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงอยู่กับท่านเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับท่านเขาคิดยังไง เขาจะมี action ยังไงไหม นะคะเรามาดู ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่ราชาดาบ ไพ่ราชาเหรียญเหมือนเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเน้นกับสิ่งใหม่ๆเลยอ่ะเขาเหมือน มองว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้วแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า10ดาบ7ดาบ เขาอยาก จบความสัมพันธ์กับ ทีมที่2เนาะเขาอยากมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะสามไม้เท้าเนี่ยเขาอยากทดสอบสิ่งใหม่ๆหนึ่งไม้ราชาดาบราชาเหรียญที่เขามองว่าเฮ้ยมันจะตอบโจทย์ในเรื่องอนาคตของเขาในเรื่องของการอุปถัมภ์การช่วยเหลือการ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเขาก็เลยอยากทดสอบอยากทดลอง10ดาบเขาก็บล็อกคุณนะคะ7ดาบเพราะเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่านะฉลาดแกมโกงหรือเจ้าเล่ห์กับคุณก็ได้ นะคะอาจจะมีเป้าหมายใหม่ที่ support เขาอุปถัมภ์เขาแล้วก็ มันเหมือนการคบเพื่อผลประโยชน์เลยอะกับคนใหม่อะเหมือนคนคนนี้เป็นคนค่อนข้าง จะ คิดเรื่องผลประโยชน์กับ คนอื่นค่อนข้างเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นที่เขาคบกับคนใหม่เพราะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะเขาก็เลยบล็อกคุณเพื่อเอาใจคนใหม่ ไพ่ขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ โอเคแล้วเขาคิดจะกลับมาบ้างไหมถามต่ออีก คนคนนี้ ถึงแม้เขาจะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ บางท่านก็อยากทราบเนาะ แล้วจะมีสักวันไหมคิดจะกลับมา สำนึกผิดอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเรามาดูต่อนะ มีไหม คิดจะกลับมาพอสำนึกผิดมีบ้างไหมทำร้าน Page of Pentacles Page of Wands เด็กถือไม้ หนึ่งเหรียญ มีอัศวินถ้วยแล้วนะ มีไหมมีไหม7เหรียญ คือถ้ามองก็คิดบ้างอะแต่ก็ยังไม่ได้จะกลับ นะคิดบ้างก็คือไพ่นี้ยืนคุ้นคิดอยู่เนี่ย ก็คิดบ้างนะคะก็มีช่วงบางช่วงก็คิดนะว่าตัวเองทำไม่ถูกต้องก็ได้ ชามบาลานซ์บางครั้งก็อยากจะกลับมาคุยนะแต่แล้วกลับไหมไม่กลับมานะคะเพราะว่าเป็นไพ่สิ่งใหม่ๆหมดเลยเพจแล้วก็หนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยมันเหมือน ฝ่ายนี้ปนเปื้อเขาเยอะ อัศวินถ้วยอยู่สุขสบายมีเงินใช้ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชิวๆอ่ะ เขาก็เลยยังหลั่นล้ากับสิ่งใหม่นะคะอาจจะมีคิดบ้างไม่สบายใจ กับสิ่งที่ตัวเองทำแต่แล้ว ก็ยังทำ ต่อไปแบบนี้ล่ะค่ะนะคะโอเคแล้วตัวคุณจะยังไงต่อไปถามตัวคุณเลยทีเนี้ยทีมที่สองคุณจะทำยังไงคุณจะ ดำเนินชีวิตคุณยังไงไพ่เดอะมูนคุณก็อาจจะมีเศร้าเสียใจ กับปัญหาที่มันวุ่นวายหัวใจคุณอยู่ที่ทำให้คุณรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเนาะเศร้าทุกข์ใจสี่ถ้วยพวกคุณยังลืมเขาไม่ได้นะคะอาจจะเป็นรักฝังใจรักแบบบูชาความรักรักแบบกินอุดมคตินะเนี่ยมันเหมือนกับคุณคิดว่าเฮ้ยสักวันน่ะ เขาอาจจะได้คิดฉันยังรอคุณอยู่ผมยังรอคุณอยู่มีนะคะบางคนก็เป็นรักที่แบบ อาจารย์จะพูดยังไงอ่ะบางคนก็ รักแบบไม่เปลี่ยนใจเนี่ยอย่างเงี้ยรักแบบไม่เปลี่ยนใจนี่แหละทีมที่สองเป็นอย่างนี้อยู่ นะคะต่อให้ เขาจะลืมเราเขาจะ ไปหลั่นล้ากับสิ่งใหม่แต่คุณก็เหมือน ยังรอนะยังรอโอเคเรามาดูสรุปความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่8ดาบ10ไม้ก็ยังเป็นสิ่งที่มืด8ด้านความผูกพันที่เราไม่สามารถปลดล็อกตัวเราเองได้นะคะไพ่เดอะฟูลเราก็อยากเป็นอิสระนะ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบางครั้งก็มีมุมมองนะแต่ มันมีดีวิวอะนะมันก็เหมือนกับทั้งรักทั้งแค้น นะสรุปความสัมพันธ์มันก็คือต้องจากกันสักพัก The Fool Hermit คุณก็มีความรู้สึก เหมือนเขาเจ้าเล่ห์เพทุบายเขาไม่จริงใจโน่นนี่นั่นบางครั้ง อาจารย์มองคุณไม่สาปแช่งเขาหรอก คุณก็ปล่อยเขาแหละคุณก็คิดว่า คนทำยังไงก็ได้อย่างนั้นอาจารย์มองอย่างนั้นนะ นี่คือไพ่สรุปของพวกคุณว่าอาจจะต้องพัดพรากจากกันค่ะ นะคะ แล้วชีวิตคุณจะ ดีขึ้นไหมหลังจากนี้นะคุณจะเจอใครใหม่ไหมหรือดีขึ้นไหม ไพ่หนึ่งดาบ ราชินีพระจันทร์ Strength อาจารย์ว่าคุณเข้มแข็งขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะ บริหารจัดการตัวเองได้ดีขึ้น มีความสุขหลั่นล้ามากขึ้น ต่อไปคุณจะไปเน้นโฟกัสในเรื่องของการงานมากขึ้น มีเป้าหมายในอนาคตชีวิตที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น และคุณก็มีโอกาสที่จะมีรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยอาจจะมีช้อยเข้ามาให้คุณเลือกได้หลายคนก็ได้นะคะค่ะ เรามาดูไพ่นางฟ้า Romance Angel จะบอกว่าอนาคตความรักของคุณจะมีความสุข ไหมนะคะ ในเรื่องของความรักกับสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น เพราะอาจารย์เห็นเป็นสิ่งใหม่เนาะ ว้าว ดีมากเลย engagement นะคะเห็นไหมเขาบอกให้คุณปลดปล่อยพลังงานเก่าความรักเก่า release your ex ออกไปเลย เดี๋ยวคุณจะเจอคนใหม่ที่เขาอะจริงใจกับคุณที่พร้อมที่เยียวยาคุณน่ะ forgiving and learning นะ แล้วก็ love yourself first ไพ่ยังบอกให้คุณรักตัวเองดูแลตัวเองเมื่อไหร่คุณเข้มแข็ง คุณจะมีพลังออร่าชีวิตคุณจะหลั่นล้ามีความสุขแล้วมีคนอยากเข้าหา แล้วคุณก็จะเจอคู่แท้ด้วย engagement นะคะ ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทีมที่2จงมีความสุข เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ ท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่3ทีมที่3นะคะ อาจารย์ขอดูพื้นดวงคุณก่อนนะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันอยู่นะคะ ที่บอกว่าถูกบล็อกไปเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงอยู่ ไพ่ ราชินีไม้ สามไม้ ราชาถ้วย ห้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า อัศวินเหรียญ ห้าไม้ สี่เหรียญ สองดาบ หกเหรียญอันนี้ return นะเนี่ย โอเคค่ะ อาจารย์มองเลยค่ะบล็อกก็คือไพ่สี่เหรียญนี่แหละ มันแปลว่านิ่งความสัมพันธ์เนาะเจ็ดไม้ก็ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความวุ่นวายกันนะคะ สาเหตุคุณถามเนาะใน topic อะ ว่าที่บล็อกไปอะสาเหตุจากอะไร ถ้ามองเนี่ยอาจารย์ว่าเป็นการเข้าใจผิดไม่น่าจะใช่เรื่องมือที่สามเนาะ เป็นการเข้าใจผิดว่าเขาคุยกับคนเก่าก็ได้ นะคะ ไปคุยกับสิ่งเก่าๆสามเหรียญห้าไม้ หรือน้อยใจว่าเฮ้ยคุณสนใจแต่งานไม่สนใจฉันไม่สนใจผม นะ ราชินีไม้เนาะก็เหมือนคนนี้เขาโฟกัสกับงานจนลืมคุณแล้วบางทีคุณก็เข้าใจผิดกันด้วย มันทำให้มีปากมีเสียงนะเจ็ดไม้ทะเลาะเบาะแว้งเห็นไหมภาพคนตีกัน แต่ไม่ได้แปลว่าคุณตีกันนะไพ่ความหมายมันคือความวุ่นวายการทะเลาะค่ะไพ่อย่างเงี้ย นะคะ ถ้าเป็น เหตุการณ์ใหญ่มันแปลการก่อจลาจลนะใหญ่กว่าไพ่ 5ไม้เลยนะสำหรับชุดนี้มันก็คือพวกคุณมีปัญหาการอยู่ในแต่งความรักด้วย นะคะแต่แล้วไพ่9ไม้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานดวงชะตา ต่างคนต่างก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะยิ่งไพ่อนาคตเห็นไหมคะ ม้าหันหน้าเข้ามาแล้วอ่ะ ราชาถ้วยก็เติมเต็มความรัก6เหรียญอีกต่างหากก็การ return 2ดาบก็การส่งข่าวเนี่ยไพ่ขึ้นตอบให้ได้เลยว่าเขากลับมาแน่นอนเป็นการเข้าใจผิด โอเคเรามาถามความรู้สึกเขาอีกครั้ง เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงจะทำยังไงต่อเนาะคนคนนี้ เขาคิดยังไงนะคะไพ่สตาร์ ไพ่1เหรียญ ไพ่ ราชินีพระจันทร์ The Magician Justice 3ดาบ ขออีกใบ10เหรียญโอเคค่ะเขาคิดยังไงอยู่เขาก็เหมือนมีความรู้สึกน้อยใจ ที่คุณไม่เข้าใจเขานะคะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่มีค่า สำหรับคุณพอน้อยใจนะเนี่ยอาจารย์มองอ่ะ คุณต้องกลับมาดูแล้วนะว่าทำไมคนนี้น้อยใจแล้วนะ เขาอาจจะคิดว่าคุณ รักเขาหรือเปล่า ทำไมเหมือนกับอาจจะเหมือนกับพูดแล้วไม่ฟังเหตุผลกันนะอาจารย์มองไพ่ Justice กับ3ดาบ นะแต่เขายังไงเขาก็รักคุณค่ะไพ่หมายเลข10เหรียญขึ้นมายังไงก็กลับมาแน่นอนอันเนี้ยแต่ตอนนี้เขาเหมือนอาจจะ เขาเรียกว่ารอให้บรรยากาศมันเย็นลงมากกว่านี้ก็ได้รอให้คุณได้คิดมากกว่านี้ไตร่ตรองมากกว่านี้เหมือนเขาก็ยังคิดว่าเขาไม่ผิดนะ <laughs> ในไพ่นะเขาอาจจะบอกว่าคุณไม่มีเหตุผลโทษทีนะอาจารย์พูดตามหน้าไพ่คุณจู้จี้จุกจิกคุณคิดมากโน่นนี่นั่นเขาก็คิดไปซะอย่างนั้นละค่ะ เอามาดูความรู้สึกของคุณถ้าเขากลับมาคุณให้อภัยแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนนี้นะ คุณเป็นไพ่การให้อภัยแล้วล่ะค่ะไพ่พระสังฆราชคุณก็ไม่อยากให้เขาต้อง จากคุณไปหรือหลุดมือคุณไปหรอก ปลามันโดดออกจากถ้วยคุณก็อยากที่จะมีความสุขกันอีกครั้งมาเฉลิมฉลองความรักกันมั่นคงต่อกัน Emperor ใครที่ยังไม่มีบุตรด้วยกันก็อยากจะแบบมั่นคงระยะยาวมีบุตรไม่อยากที่จะทะเลาะกันแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เห็นไหมฮะไพ่หลังไพ่เป็น Empress เป็นไพ่คู่กันเลยเนี่ยตามตำนานไพ่ ดีมิเตอร์กับเทพเจ้าซูสเลยเห็นไหมคะในที่สุดก็กลับมาแบบนี้นะคะก็จะมีความสุขแบบนี้เองนะคะสำหรับ ท่านนะคะอาจารย์ขอสรุปอีกครั้งก็ได้ค่ะ สรุป สรุปความสัมพันธ์ความรักของท่านจะชื่นมื่นกันแค่ไหนอะนะคะมีไพ่ Tower มีไพ่เจ็ดถ้วยนะมันก็มี ปัญหาเก่าขึ้นมาแหละนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้คำพูดแรงๆต่อกัน คุณจะมีความสุขอีกครั้งไพ่6ถ้วยนะคะขอแค่ การแบบ มีเหตุผลมากขึ้น นะคะไพ่เนี่ยเติมเต็ม ต้อนรับกันเนี่ยความรักระหว่างอัศวินผู้นี้กับสาวน้อยผู้นี้The World คือมีความสุขขอแค่นิดเดียว อย่าใช้อารมณ์นะคะต้องมีเหตุมีผลต้องมีสติไพ่บอกอย่างนั้นนะโอเคเรามาดูความรักของพวกคุณจะสุขกันแค่ไหนด้วยไพ่ Romance Angel นางฟ้าว่ายังไง ขอขยายความรักพวกคุณจะมีความสุขกันแค่ไหน นะคะอุ้ยมีมากๆเลยล่ะค่ะ Playfulness เขาก็จะมองว่าคุณเนี่ย ไร้เดียงสาถ้าใครยังไม่แต่งงานกันคบหากันมานานเขาก็จะยกระดับความสัมพันธ์มี action แบบ มี romantic feeling คือมีความรู้สึกแบบอยากเข้าหาดูดดื่มประทับใจ to love คุณคือรักแท้ของเขานั่นเองนะคะก็ขอให้มีความสุขเหมือนไพ่ขึ้นนะคะโชคดีทุกท่านเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ